สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงเด้อ
สบายดีเด้อเนาะ มือเปื่อนเปื่อนเลย
หลังจากที่พาพี่จอนนี่มาบ้านเนาะพี่น้องบางคนอยู่บ้านสิตกใจบ่ก็บ่ตกใจปานใด
เราเคยมาอันนะ
เอ้ยเคยมาหลายเทื่อเลยเนาะพี่น้อง และก็ตอนนี้ก็ มาหอเทือนก็พอดีซื้อหัวหมูเนาะพี่น้องหัวหนึ่งสองแสนห้า ก็พอกินอยู่ได้ขอปะสองแสนเออสองแสนเศร้าติ้วมวนสองแสนห้า หกหนึ่งหกสองสองสามสิบแปดหกสี่เก้าสี่
รู้ว่าโจ๊กเขาเย็น
ประมาณ
เด็กตัวข้าว
สามร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องสามร้อยปลายบาทสามร้อยห้าสิบหกสิบถูกแล้วพี่น้องสามร้อยห้าหกสิบบาท
นี่แต่เขาเย็น แม่ใช่บ่
ก็ไล่ไล่เติบไผ่ก็ห่อซื้อเป็น
แม่น
แม่นบ่เออ
ธง
เออ
อุ่นเขาเย็นบอก
มีอีกนิดหนึ่งอยู่ไหน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้แม่น้องอันเขามา
พูดให้ได้ในปี
อันนี้เนาะพี่เขามาบ้าน
บ้านจะได้เจอไหม นี่เป็นไง
มื้อแลงก็ ออกเมือ มื้ออื่นจะไปขายของบ่
แม่นมื้ออื่นก็ไปขายลูกศิษย์
เฮ็ดจะได้ก็ได้โดดแนวพันแบบมันพอตกนะ
เอาแขวมันออกสิบอก
อ๋อคือดอกสะปอก
เนื้ออันนี้มันออกเลยเหรอ
มันดิ ในตอนตบบ่
เออ เฮ็ดจั่งซั้นได้ก็ได้
เออเฮ็ดตอนตก
หัวเขาให้มันกินนะ
ขัวไม่แม่
มุกก็ได้
มกก็ได้
มุกก็ได้ก็ได้
หรือว่าก็เอาไว้ต้ม
นี่แต่แต่อันนี้
แต่มันเด้สินก็ได้
ไว้ต้มอันนั้น
มีแต่น้ำมัน
ตัวนี้เอาไปปิ้ง
ก็ได้
ตัวนี้เฮ็ดเขียบหมู
จะมาตัดตอนหน่อยเถอะ
ได้อยู่เนาะ
ขูดเนี่ยมันดำๆ
นี่ดิ โดเอาใส่ชามตัวนี้ติ
แม่จะสิได้ครับ
บรรยากาศตอนแรกเด้อพี่น้องมื้อแรกสิเฮ็ดอ่าเผาปลากิน แรกเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คั่วหมูไว้ก่อน
จักหน่อยจั่งสิไป อั่น หาหดผัก
เออเป็ดในเด้ออัน
เก็บผักมานำบ่
เป๊ะโทษทางน้ำด้วยหันเลย
เออเออ
ท่านจะไปอยู่อันนี้ไปนั่นแน่นี่ ไปพิมพ์กับป้าเล่าดู ลงเห็นดาน
เออ บ่เอาโลดเป็นหยังโด บ่อนอันนั้น
บ่เนาะ
เออ
อันมาเบิ่งค่ะ อ่า จังไหนพอกินอยู่บ่อ่าสองแสนเก้าพันกีบเนาะพี่น้องได้หูหมูเนาะซื้อหัวหมูเนาะพี่น้องมันก็สิมีหูสองข้างมีหู แล้วก็มีลิ้นแล้วก็มีซีนเนาะพี่น้องที่เฮาเนื้อออกกระดูกนำข้อยว่าก็พอกินอยู่ได้พี่น้องใครกว่าเฮาซื้อ ซี้นที่เขาจะเฮ็ดเป็นถุงขายนะถุงละแสน
แม่นอยู่
อันนี้มันก็ไล่ทั้งหัวทั้งเอ้ยได้ทั้งหูได้ทั้งลิ้นเนาะพี่น้อง
เพราะว่าเราต้องมาคั่วเอาเองเดะ เขาบ่ได้คั่วให้ก็เลย
บ่
แบบเขาก็สิอันนั้น
มีติดหลีติดเดียว
มันก็สิคุ้มกว่า
เออก็ติดนะใหญ่
แต่ว่าเราต้องคั่วเอาเองค่ะนะพี่น้อง ก็ถือว่าพอกินเนาะเดี๋ยวคั่วหมูอ่ะพี่น้องคั่วหมูแล้วก็สิไปเผาปลาเนาะตอนแรกกินแรกพี่น้อง
เอาลูกเดียวใช่ปะ
ได้หรือเปล่าได้ไหมคะ
เอาลูกเดียวได้นี่
สวัสดีค่ะ
สบายดีสวัสดีครับ เอาลูกเดียวใช่ปะ
ให้ มันมีมันมีลูกเดียวอะจ๊ะ
นี่
มีอีกวะ
เดี๋ยว
ถ้ามีอีกก็เอาอีก
หาก่อน
<laughs> ให้พี่จอนนี่ต่อยมักนาวให้เนาะพี่น้อง บ่ได้ซื้อมักนาวมา เห็นไหม นี่
ไหน
นี่จ้ะ
อ๋อ
โอเค
สองลูก
โอเคพอละจ้ะ มา ขอบคุณค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกินแลงเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินแลงเฮ็ดเมนู สิเฮ็ดปลาเผาเนาะพี่น้องมาบ้านนี้ยามใดก็ได้กินแต่ปลาเผาเนาะ ได้กินปลาเผาตลอด
ไปสิตามมันนะให้
กะเพราหอมมากเลยตอนนี้
ได้ใจบ่
พี่น้องได้ผักนาวมาสองหน่วย อ่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนู เมนูตอนรับพี่จอนนี่เนาะพี่น้องก็คือ ปลาเผาแล้วก็
นั่นได้กับปลาเผาเนาะ
ที่มาลาวตอนไหนก็ได้กินแต่ปลาเผานะ
แต่ก็อร่อยทุกรอบ
เดี๋ยววันเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิ โชว์โชว์ฝีมือเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะพี่น้องให้พี่จอนนี่ชิม เนาะ อันนั้นอันอันนี้คือ อ่า ต้มน้ำตาลพี่น้องต้มน้ำตาลใส่กับมะขาม เดี๋ยวอันนี้เป็นพริก เดี๋ยวเราสิเอาพริกเนาะพี่น้องไปตำกับถั่ว แล้วก็สิเอามาผสมกับน้ำจิ้มอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวค่อยตำก่อน ให้พี่จอนนี่เป็นตากล้องให้เนาะถ้าถ้าไล่ถ้าไล่ตาก็พี่เป็นคนถ่าย
ชัดแป๊วเลย
โอเคพี่น้อง ตอนนี้เฮากะตำอันนี้เรียบร้อยเนาะ ตำถั่วพี่น้อง ถั่วที่เฮาซื้อมาหั่นแหละซื้อมาแต่ ตลาดน้องหอยเนาะ ไปพี่น้องถ้าเฮามักละเอียดเฮากะตำละเอียดเด้อพี่น้องถ้าเฮาแบบมักบ่ละเอียดปานใดก็บ่ต้องเอาละเอียดแห้งก็ได้เนาะแล้วแต่เฮามักพี่น้อง มา เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงกันเลย วันวันนี้ต้องขอบคุณพี่จอนนี่เด้อที่เป็นตากล้องให้ <laughs> ใส่แขกเนาะพี่น้องแขกมาฮอดบ้าน
ได้ที่หน่อยมันหน่อยแต่จะใช้ซ้ำมันก็โหใส่
ใส่ถั่วเนาะ
เอาก็ใส่แล้วมันจังสะดวกเพราะแล้วเวลา ไปใส่ ใส่
ป้าดน้ำจิ้มเหมือน ตำสิกินพี่น้อง แล้วก็ใส่อันนี้เป็นผักหอมปอมเด้อพี่น้องใส่ให้มันหอม แล้วก็ คนให้เข้ากันเนาะ แต่ข่อยว่าคันมันขุ่นเกินไปก็สามารถเติมน้ำอีกก็ได้เดี๋ยวข่อยสิเอาน้ำมาเติมเนาะพี่น้อง แล้วแต่ว่าเฮามักอัน
เอาหลายกินเลย
มักขุ่นหรือมักบ่ขุ่นเนาะพี่น้อง
อืมครับผม ถ้าเข้าไว้ว่าถิ่มโบด มันบ่ง่าย
มักนาวบ๊อบบี้
อืม
อันไหนให้แน่นะ
เดี๋ยวก็ ฮะ
ก็น้ำหอนมาให้แน่
เดี๋ยวมันชอบบอก ใช้ต่ออีกแล้ว
ใส่มักนาวพี่น้อง
อะไรอยู่บ่
ฮะ
เออ อือฮะ
กับโบราณปานใด ใส่มักนาว แล้วก็เกลือเนาะพี่น้องอู้เกลือเกลือเผาปลาจนสิเบิดเนาะ
อืม
เกลือเกลือกับเม็ดใหญ่ๆพี่น้องมีแต่เม็ดใหญ่ๆ แล้วก็น้ำปลา เฮาปรุงแบบบ่ต้องซีเด้อเด้อพี่น้อง แบบปรุงแบบกาเอาแต่บ่กาแบบจางๆไปก่อนถ้ามันเค็มเดี๋ยวมันสิแต่งยากอ่ะ จัดมัน แป้งนัวเนาะพี่น้องเคล็ดลับของความนัว รู้สึกว่าน้ำมันยังขนอยู่ก็ได้เติมน้ำอีกพี่น้อง อืม
ระวังน้ำร้อนนะครับ
เพราะว่าพี่เคยโดนมาแล้วเนาะ
เอฟ ซี สิหายอีกแล้วให้พี่ให้อะไรคุณจอนนี่เขาห้อง
เอามาใส่
เอฟ ซีบอกว่า
ครัว อย่าอย่าให้แขกเขาห้องครัวเด็ดขาดถ้าแขกอยากเขาแขกอยากเขาเอง
อย่า อย่าให้แขกแบบว่า เสี่ยงอันตราย
บอกแล้วบ่ให้เขาแขกก็อยากเขา
เดี๋ยวจะปอกเห็ดใส่อันนี้ ใส่ใส่ตัวนี้เนาะตัวขุนตัวนี้
จิ้มก็พี่น้อง อืม เจ็บแขว หมอดึงแขว
เป็นไงครับ รสชาติ
ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวพี่ต้องชิมเดี๋ยวพี่จะได้ลองชิม เดี๋ยวจะให้พี่จอนนี่ลองชิม
ไม่กินได้ ไปเป็นนวดได้ได้
กินน้ำจิ้มสูตรเด็ด
โอ้มือสั่นพี่หิวข้าว
ตื่นเต้น
หิวเขาเลย
อืม
วันหิวข่าวบ่ แล้วก็ไป
อร่อยอร่อย
หิว
อร่อยอร่อยจริง
ปุ๊บใส่น้ำที่ใส่
มันขาดอะไรไหมคะ
อืมกินน้ำจิ้มอย่างเดียวก็ได้เนี่ยข้าว
ขาดยังบ่
พอดีแล้วนะ
พอดีแล้วบ่บ๊อบซี่มั้งค่ะบ๊อบ
กิน
รสชาติ
พี่พี่ว่าพอดีอ่ะเดี๋ยวให้ปีใหม่ แต่ง
อะไรเบิดฟัง
บ๊อบซี่มั้งค่ะ
อืมขาหวาน
แล้วแสนบ๊อบบี้ซี่
ขาหวานบ่จาก
ซีมถ้าปอกมันถ้าปอกแล้วตีส้มอะไรดี
อืม
ไปแสบไป
พอยำในทดินบางอย่างนี่โอ้เจ็บแขวขนาด หมอดึงแขว สมบ่
ใส่ เอาความจริง
ใส่น้ำปลาอีก
ใส่น้ำปลาอีกทีได้
เอาบ๊อบบี้
อืม บ่บีสิเปรี้ยว ขาดหวานบ่บีบ่
น้ำปลาอีกจังหน่อยก็ได้
อ่า
ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวเนาะ
แม่น
จองหนึ่ง พ่อบอกหรือว่าหลายโพด
จองเนี่ย
พอดีแหละ
อืม
ใส่โลด
กี่วะ
อืมใส่โลดเพื่อเฮากินกับผัก
มันก็อยากสูงได้สำหรับข่อย
เพื่อเฮากินกับผักกับอัน
พ่อบอก
พอแล้วพอแล้วเสื้อให้ป๊อก
ใส่โลด อืมอืม
แล้วก็ใส่วัดกวดซะนี่
เออใส่เบิดโลด
เอา
อืมอืมเออนั่นแหละอืมเก็บไว้ก่อน
อืม
เป็นนวดเลยค่ะ
บ่เค็มบ่พอแล้ว
พอเนาะน้ำตาล
จานใส่อีกนั่นหนึ่งก็ได้
น่ะมันหลายคน
<laughs> มันสมร้ายกับบ่มีผู้ใดมากปานใดเด้อ
เอา
พ่อพ่อ
จังหน่อยบางอันมาซีมอีกอะตื่มอีกได้
บอกอันเป็นรถแม่
บางอันมันกินได้อยู่ดอกเนาะ
เป็นรถแม่
แม่ว่าพ่อกับพ่อ
ถือว่า เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แสบอยู่อะจ้ะพี่จอนนี่โอเคไหม
อร่อย
โอเคเนาะ
สุด
จอนนี่ก็จะบอกว่าหวานไปนิดนึง
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราแต่งผ้าขาวก่อนเด้อ
ได้ก็ได้มันสิไปเลย แต่ว่าสิกินน้ำจะข้ามก่อนไป
ก็บ่อยากให้กินดอกโอ้ยตามอะไรเนี่ย
สาวโดเป็นคนแบบนี้เหรออุตส่าห์ติดตามมานาน
จะมารยาท
คืนคืน
อ้นไปหาพ่อคุณนะจ๊ะ
ลูกเจ้านะ
ตามมารยาทกับสิกินตามมารยาท
น้องอ้น น้องอ้น
ขึ้นมาสุก
พ่อมานั่งที่พ่อทางใกล้ลูกพี่
เออไฟ
ขึ้นสุกขึ้น
ไฟยี่ห้อนะคุณเนาะ
นั่งเลยพี่นั่งเลยค่ะ
ยี่ห้อดีนะฮะ กินจังไรเหรอนี่
ยี่ห้ออเมริกายี่ห้อ
เออ
ดึงมาสุก
แคนาดา มามาซิมในจะคำหนึ่งจ้า
ดึงมาหาสุกแล้วก็เอาขนม
เออ
จ้า
แก้วเนี่ยอัน
ดึงไปโหลดดึงไปโหลด
ยังมาซื้อยี่ห้อนี้
โอ้เดี๋ยวกินร้ายแต่มือ
มันอันนี้เด้อพี่น้อง
พี่เจ้นก็จะไปสอนกู
เออในเรื่องกินก่อนกู
อยากบอกบ่ได้ไปมากบ่กินดอก
ปลา
พักกับปลูกเองเนาะต้องสิกินนะ
มันบ่ดี
เออพักหันร้ายพักปลูกเอง
ทำให้กินพักเอง
มาเด้อพี่น้อง
เอา
สบายดี
ว่าซุป
ไป
เด้อพี่น้องเด้อ
ก็มาเลยเด้อพี่น้อง
ให้เสียเอาจานอะไร
เด้อ
ชิมก็จะคำหนึ่ง
มา
โอ้ย
ก่อนไป
เอากระยายแต่ว่าจ้ะ
ไปสอนกุ้ง
ปลาย่างอยู่ตัวหนึ่งกำลังขังอยู่ไฟตัวบักใหญ่มัน
มันจะซุกจานห้องเอา
กินจะได้เหรอนี่
เนี่ยพ่อยังพ่อคือ
พี่จอนนี่กินเลยค่ะ
เดี๋ยวกันยับมา
ๆเฮ้ย
ไม่ต้อง
สิ
ไม่เป็นไร
เกรงใจและไม่ต้องเกรงกลัว
อ๋อ
กับข้าวอะไรเนี่ย
อีแม่เรากินผักกินปลา
นี่แหละ
เจ้าน้อยปลาแมง
กินอันนี้ว่าอะไรอ่ะ
เอือว่า
เอามาอย่างเงี้ยให้ได้หัว
ดีจะสิกินยังลูก
เออจังหน่อยเขามา
อีสั่ง
จังไม่ใส่
เดี๋ยวก็สิกิน
กินนี่ได้
โอ้ยได้โอ้เลย
กินได้อยู่เขาบ่กินน้ำแจ่ว
มามา
กินได้นี่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้ซี
ไอ้เขาไอ้ซีกินข้าวเด้อ
กินพันปลามาบาทหนึ่งมา
พันปลา
มาสีมา
โอ้ฮักก็เห็นหน้าไอ้ซี โอ้
เขาก็เฮ็ดหนาแล้ว
สบายดี
โอ้ได้เห็นหน้าหลายอาทิตย์หลายเดือน
กำลังสิไป ลงป่า
มา จะคำหนึ่ง ก่อนลงสอนเอา
พี่นั่งพี่ก็ได้ นั่งรุมก็ได้
เอาไหมมือเปื่อนเปื่อน
ก้อนสา
เพื่อมาอย่างมันอันนั้นเขาจะกินเบิดก่อน
โอ้เอาปลามาก่อน
กินเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าคนหลายเนาะพี่น้องยังปลาแมงเอือวันก็เลยเขาก็เลยย้ายเอ่อ
สอน อ่ะ ถือเคใจ
คือสิได้อยู่บ่เขาส่งอยู่บ่
นั่งอยู่เทิงน้ำแล้วก็นั่งอยู่ลุ่มน้ำเนาะพี่น้อง
ป้าคือ
จ้ะ
เลยรู้สึกว่าพี่จอนนี่ว้าเหวงคนเดียวพี่ลูก <laughs> ในตอน
หาลุงบาน
ใช่ยัง
นั่งกินอยู่ไปจะเงาเนาะกินคนเดียว
มาท่านอ่ะ
แล้วจังว่า
เนาะ
แบบว่าย้ายขึ้นเตียงกันเบิด
หาลุงบานเอาคนนี้ลุงบานนะ
เออบ่ว่าบ่เหงาหรอกเดี๋ยวปลาแมงก็เอือวันกลับมา แล้วก็นั่ง
เอา
แต่ว่าต้องห่วงเรื่องกินน่ะบูดหรอโคตรมาก
ยับไปหันไปแล้ว นี่
ใช่ละนี่
น้ำก่อน
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
กินเลยค่ะ
แม่งครับเตรียมแล้ว
ไปเอาไปเอา
เอาเลยละ
อ่ะ
ไปเข้ากันย่างไป
นะ
ปลาตัวนี้สำหรับพี่จอนนี่คนเดียวเด้อ
เด้อ
เฮ้ย
นี่อาไปเอาเลย
กินไม่หมดเนี่ย
นี่อาท่านไปครับ
นี่อะไรเนี่ย
อยู่ใต้อยู่เตียง
เอาเขาต้อง
โอ้
ต้องให้แขกกิน
พอดีทางไปหมดแล้ว กินก่อนนะคำหนึ่งเลย
ถาทายคำชี้ถามมันก็จักหน่อย
เมื่อยติดโตเลยเนาะปวดกำลัง
เนี่ยบัวแต่ออกกำลังกายโดนนั่น
ได้เลยลุงบาพี่จอนนี่เราก็นั่งกินคนเดียวแล้ว
เออบ่อยากหรอกเรื่องกินจะนอนขอกะสิกิน
ไปเพื่อทิพย์มา ไปเพื่อทิพย์แต่ก็เอาเนียงไปอันหนึงเนาะ
ก็ปวดตามพอเสื้อไม่ได้กูอิ่ม
มาพี่น้อง กินข้าว เอาเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอาย ตามสบาย กินข้าวอันนี้เนาะพี่น้องย่ำมื้อแรก
นี่
อืม
มัน
คำเดียวคำเดียวมาเลย
นั่งตั้งมันสูง
คำเดียว
มันบ่คือตั้งตัวนี้มันบ่ได้สูง
อร่อยปะ กินเยอะๆค่ะ กินเลย
สุดยอด
เอาให้เต็มเด้อ
แต่งตัวเท่
มันนั่งเนาะ
มาเลยมาเลยกินข้าวกินข้าว ทุกคนกินน้องกัน
พวกนั้นเขาบดต้นน้ำเข่าหรอพวกนั้น
อ่ะพี่น้อง
ฝุ่นเนาะ คือแม่ง
จังสิ
แม่งทางผี
เบิดกันเนาะ
เอ๊ะอยู่บนใต้นี่เนาะ
ไปไปไปก็ได้
ไม่เตียง
ลูกค้า
เตียงมันใต้
อ่ะสู้อ่ะกินกินเดี๋ยวสิพอท่านค่ะ
จ้า เตียงอยู่บนใต้อยู่ตรงนี้แม่นั่นไม่ใช่ค่ะ
อยู่บนไหนคงเหมือนกัน
ผักสดเนาะ
เตียง
เอาหรือไปสอนได้
ออร์แกนิก
ว่าเข้าไป
เตียงนั่นถอยเลย
ก็ไว้นี่แหละในเพื่อนนี่แหละทางเพื่อนบ่เห็นกันดูมันแต่ที่บอก
บ่เห็นนะ
อยู่บนใต้อยู่แหละไปดูถ้าบ่เห็นกระเด็นมา
เอามาส่ง
บ่ขอไปสอนดาซูด
เอาบ่มันกินบ่เป็นมันบ่เป็น
เอ่อผัดเชอผัดเชอ
มันกระเด็นน้ำกรดเขา
ยิ้มนะไป
นะคนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้า
ไปต้นกูเหรอ
หันก็เอากระแจไปไข
ไปกินอยู่ดอกไปไปไป
เออนะกูจะอันหนึ่งเลยไม่หรอ
เสียเฮ้ย
เอาเอากระแจไปไขหัวเอา
ไปแล้วไปแล้ว
กระแจหันเอา
แล้ว
ไขไปไข
เขาสี่เอาอันนั้นเอาอะไร
เอาเอียงเอาเอียงเอา
นี่นะจะไปบ่
เอากระถือไปเด้อกระแจเอามาเฮือนผีหัวกระอัดไปเด้อ
ไปไปคือนางขังกัน เอาเด้วกระเจ้าวัวเอาเด้ว ไปใช้บ่า ไปไปไหนตัวนี้
จ้า
กินเผ็ดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
พวกนี้ก็เขียดกันไว้อย่างนี้เนาะ
กินเผ็ด
เขียดกันอีหยัง
ได้น้อง น้องแต่นี่กินได้ เกินหน้าไม่ได้ไปหรอ
นี่แหละ
ทุกคนแต่อยู่หอบ่ไปใส่
คนไปไปไปทอดเขาเขาดูปะ มันจีบพ่อฮะ
เอานิ้วนิ้วเอ้ย
แล้วไม่มาที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเอาข้าวเหนียวมากินอ่ะ
อืม
ไปไป
เขาอันนั้นก็มีได้นะ
เออมัน
เขาเจ้าก็มี
มันสิไปใจเขาสิไปสอนมันอยากไปน้ำเขา
อืม
จะอัพเอือไปนะ
อืม ข้าวเหนียว
เออน้อยๆงุ่มเดี๋ยวเราบอกข่าวข้าข่าวยะมามา งุ่มเลยเหรองุ่มแล้วบอก มาแม่มากินบ้านปลาแบบคุณแต่
เดินเนาะเดินหาเลยรอด
แซ่บอยู่บ่น้ำแจ่วเหมือน
ไอ้บ่นั่งตั้งคือปีหัน มันต่ำนั่งตั้งขึ้นมันสูงไปเห็ดกงโกะลงใส่เนี่ยมันโต
จะเหมือนถ่ายตรงที่จะยัง
สอบด
ทำใหญ่เลย
เกียร์กระเป๋า สอกระบดหมู เป็นมันแก่ เนี่ย นะมา
นี่มันอ่อน อร่อย
ไปว่าคะคุณพาไป ย่างไปไหน
พี่กินผักเยอะๆเด้อบ้านปีใหม่ยังมีผักเยอะอยู่
ไอ้มันพอเผามันบ่กินมาปาน
เอา
นับมาหามันเลยเนี่ย
กินบ่ได้ ไปวะ
กินบ่น้องพักนี่
ข่อยบ่อยากกินอย่างนั้นอย่างเผ็ดอย่างแสบกระเพาะ
บ่กินดอกกินอันนี้ ฉันฉันเผาคือ
มันกินอย่างกินเขาหงบอก
ไม่หรอมั้ง ไม่หรอมั้งก่อน
อีฟัง
อืม
เอาปอกผักใส่เห็นกินกับ
มันก็กินแต่ผักข่อยนี่